ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับวันนี้มาแล้วเด้องัวจากคอกพอสิทธิ์ครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักงัวแดงงัวเฟรมใหญ่นะครับงัวหัวโลนงัวทองนะครับแม่ลูกซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องครับวันนี้มีให้ชมแบบจุใจคือเก่านะครับเนาะ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับพี่น้องมี พ่อพันธุ์แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์นะครับอยู่หน้าคอกให้เบิ้งนะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ้งกันนะครับ เดี๋ยวไอ้ติพาเบิ้งตรงนี้ก่อนพิกัดของของวัวพ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องครับก็อยู่ที่บ้านโนนแต่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักแดงแดงเข้มๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิพาเบิ้งกัน ตัวนี้ย่างแดงเลยเด้อครับพี่น้องครับเอานี่ละเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ้งอ่าหัวเร็วๆกันเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาก็คือเก่าครับเอาของของงามๆมาฝากพี่ๆน้องๆคือเก่าครับผมสำหรับเบอร์โทรฟาร์มเฮานะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองกับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามกับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
ครับเสาร์นี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดได้อพี่น้องเด้อ
แมนครับผม
เอาตัวไหนก่อนครับเบอร์หนึ่ง
เอา นี่ครับเอา
เอาโอ้เฟรมใหญ่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุนี่
เฟรมใหญ่ด้วยครับ เฟรมใหญ่แต่ราคาบ่ใหญ่ครับผม
เฟรมใหญ่ราคาเบาว่าสั่นพี่น้อง
ครับผม
ว่าลูกแรกสับตัวนี้
ว่าลูกแรกครับผม
อ่ะตัวนี้เป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
ครับผมอาปาเช่ครับ
ลูกของอาปาเช่จักเดือนเหรอครับนี่
เดือนเดียวครับผม
เดือนเดียว
ครับ
เอาราคามาเลยครับตัวนี้
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
นี่เพราะว่าราคาเบาๆก็เลยอยากหูไว้สั่นดอกเอาสองหมื่นเก้าต่อรองได้
แมนครับผม แมนครับส่งฟรีอีสาน
อันนี้ อันนี้ส่งฟรีสารพ่อแม่นบ่
แมนครับผม
แม่สูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้อง
ห้าสิบบวกครับ
ลูกตัวแม่เป็นลูกของอาปาเช่เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่กัน สองหมื่นเก้าตัวแม่ก็คุ้มแล้วล่ะครับ นี่
แม่โตใหญ่ดีครับผม
แม่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเป็นว่าลูกแรกพร้อมนะครับเนาะนี่โตโตลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับ แม่เป็นอ่า โบดเด้อครับพี่น้องครับ
บดเครื่องดำครับ
โบดเครื่องดำนะครับแต่ลูกเป็นเครื่องอมนะครับแต่ว่างามอยู่ดอก นี่ในราคาหลักสองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ผมมีครับผม
อ่ะแม่หูสั่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่หูสั่นเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกอ่าด้านขวา ด้านขวาบ่ปานบ่ด่างดอกครับผมเอาตัวใหญ่ ตำหนิบ่มีนะครับ นี่ สิพาเบิ่งลูกนะครับบัดนี้ อ่ะลูกมาแล้ว นี่นี่ลูกของอาปาเช่ นะครับที่รอเบิ่งอีกเออเบิ่งด้านซ้ายบัดนี้ เออเบิ่งชัดๆครับเอาสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าครับผม
พอเอาครับทุ่งฟรีทั่วอีสาน
แมนครับ
นะครับ นี่ ผู้ใดอยากถือก้อนนั่นอีกก็รถมาแก้วพี่น้องครับ
ครับ
สองหมื่นเก้าได้ตัวใหญ่ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องครับนี่ เอานี่แหละ เอาคุ้มพ่อเบอร์แรกเบอร์สองยังไงครับ
เอานี่ครับเอาแดงๆเลยครับ
เอาเบอร์สองเอาคู่นี่แหละพี่น้องครับที่เป็นไอ้แดงแดงนี่แหละครับผม อันนี้ลูกนี่แดงใหม่บักคักนะครับ
แดงใหม่ครับผม
ขนาดแม่แดงคักเราเด้ นี่ นี่ลูกลูกจักเดือนแล้วครับผม
ลูกประมาณหาเดือนครับ
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
ครับเคฟสามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งประมาณห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่แหละแม่เพิ่นแดงโบดนี่แหละครับผม แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเอายกกับแม่กันลูกนี่แหละบ่ได้เห็นงวดยอดมันแลนนี้นี่แหละพี่น้อง
เอาเบิ้งแม่ก่อนครับ
เอาเบิ่งแม่ก้อนก็ได้เนาะ เออนี่เด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่กัน แม่ก็หุ่นน้ำลูกดิบัดนี้ เอาเอาลูกไปหาแม่นะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับแม่เพิ่นแม่แม่ท้องว่างหรือท้องแล้วครับนี่
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างอยู่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นแก่ไปกัน นะครับ พูดลูกเพิ่นตัวบอกไอ้งามเลยนะครับแดงแดงแจ่มเลยแหละ เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้ง ลูกทางนี้นะครับเนาะเออ
นี่ครับ
นี่เอา นี่นะครับ เอานี่แล้วลูกเพิ่นพี่น้องครับ เออนี่ เอาเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องเอาเออ
ครับผม ต่อรองได้คือเก่าครับ
สี่หมื่นห้าต่อรองได้นี่ลูกเป็น อ่างัวโบดแดงเข้มนะครับ แดงเข้มนะครับเออเอาสี่หมื่นห้าเบิ่งจับใส่กันเอาได้อพี่น้องงัวอยู่คนละหม่องมัน
ครับผม
เออพี่น้องจะเห็นชัดบ่
อากาศร้อนครับมื้อนี้
นะครับ อากาศร้อนเออหาเลยมาเลยเดินมาเฮี้ยงกันมาป่ะนี่เออเดินไปเอาสี่หมื่นห้าคู่นี่นะครับ เออนี่แหละครับผมสี่หมื่นห้าเอา นี่ต่อได้ส่งฟรีทั่วอีสาน
ครับผม
นะครับพี่น้อง นี่อ่ะเบิ่งแม่ชัดๆว่าลูกแรกกันบ่ดิ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเอาพี่น้องครับ
เพิ่นเป็นสัตว์วันที่แปดที่ผ่านมาครับ
โอ้เป็นสัตว์วันที่แปดที่ผ่านมานะครับ
แมนครับ เอาประท่าน
ลูกแดงเข้มนะครับเอาเบิ่งใกล้ๆลูกพ่อใดก่อน
ครับผม ลูกช็อกไอ้ลูกไอ้เคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องครับนี่เบิ่งถ่ายใส่กันเอาแม่นี่หางลากดินนะครับเด้อ
ครับผม
คู่ที่สองเอา เดินมาดิ นี่นะครับ
ไป
คู่ที่สอง
ครับ
เอาบ่มีปาดบ่มีดังนะครับพี่น้องสงสัยยังถามเอานะครับ
ครับผม
คู่ที่สามครับ
เอานี่เลยครับ
เออเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกขึ้นนะครับเนาะ เอา คู่ที่สามเอาไล่อันนี้แม่อ่างใหญ่ครับผม
ตัวนี้ว่าแม่นลูกเพิ่นนะครับแต่
โอ้ตัวนี้ว่าลูกติ
แม่นครับ
เอาคือยุ่มกันดีแท้
หัวคอกเดียวกันครับผมแม่เพิ่นขายไปแล้วครับตัวตัวนอนอยู่
โอ้ลูก แม่แม่ของตัวนี้ขายไปแล้ว
แม่นครับ
บัดนี้ตัวนี้เดี๋ยวท้องไปได้กัน
ท้องแล้วครับผมท้องสี่เดือนครับ
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้แม่ท้องสี่เดือนนะครับพี่น้องอันนี้ว่าเป็นลูกนะครับเป็นไอ้
ครับผม ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นลูกเดี๋ยวให้ไล่ลุกขึ้นกันนะครับ อ่ะนี่อ่างๆเอาแม่นี่ท้องสี่เดือนท้องพ่อใด
แม่น ท้องครับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับผม
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด
ครับผม
นะครับสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับเบียดเบียด
ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ว่าลูกลูกสองสิบไปครับ
ว่าลูกสองสิไปได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวมาเบิ้งไอ้จังเบิ้งตัวนั้นบัดนี้ อ่าบัดนี้ตัวนั้นนี่จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
ประมาณสามถึงสี่เดือนลูกพ่อไหนครับ
อันนี้บ่ชัดเจนครับผม
บ่ชัดเจนอันนี้ว่าแม่ลูกแม่ลูกเด้อพี่น้องแต่ว่าง้อคอกเดียวกัน
ครับผม บ่แม่นแม่ลูกครับบ่แม่นลูกเสียบ แม่นครับผม
นะครับคู่ได้เปิดเท่าไหร่
สี่หมื่นห้าคือกันครับผม
อันนี้เป็นซื้อสองได้สามเด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
คันอยากจะแยกก็ถามเอานะครับ
ครับ
นี่เป็นสี่หมื่นห้าคือกันอันนี้เป็นเอาตัวใหญ่ๆนั่นท้องนะพี่น้องครับลึกๆหนาๆเออว่าเป็นลูกเสียบบอกเลยว่าว่าเป็นลูกกันนะครับพี่น้องครับเอามันมันคอกเดียวกันซื่อๆนะครับ
แม่นครับ บ่แม่นลูกเสียบครับเปิด แม่นครับ แม่นครับ อยู่น้ำกันครับ
อยู่น้ำกันโอ้สมพ่อไปอยู่น้ำกันนึกว่าแม่ลูกผลแล้วเด็กก็ได้
บ่แม่นแม่ลูกครับผม
เออคันผู้มักตัวก็ที่ว่าแม่ลูกกันพุ่นละพี่น้อง เอานี่ ตัวน้อยนี่แดงบดนะครับพี่น้อง
ครับผมแยกได้ครับผม
เครื่องบด แยกได้นะครับ
แม่นครับ
อยากจะเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้บักหนาบักลึกเลยล่ะครับผมนี่ ขันเอาต้าแม่นี่นี่ก็ เท่าไหร่พี่น้องตั้งคู่นี่ก็สี่หมื่นห้าละแม่เนาะครับเนาะนี่
ครับผม
เอาเลือกเอา นี่เอามันก็คุ้มแล้วตอนนี้
คุ้มแล้วครับ
นี่เนาะ ตีตัวละสามหมื่นกว่าตัวนี้เท่าไหร่นี่ นี่ เนาะพี่น้องครับจริงๆว่าตัวนั้นก็สี่หมื่นกว่าเลยพี่น้อง เอาอีดีดีนะ
งวดอ้างดีครับ
เนาะ สมมติพี่น้องตีตัวนี้ว่าได้สักสามหมื่นเก้าตัวใหญ่หนึ่งเนาะตัวนี้สิได้เหรียญจากพันนั่นเอาสิเบิ่งเอา
ครับ
เอาอีดีที่บนเบาเหล็ดนี่เด็กคันใดคูนี่ไปเนาะครับ
ครับผม
เออนี่เอาเบอร์ที่สามคุ้มครับชุดนี้ ต่อไปครับ
เอานี่เลยครับหัวโล้นๆนี่ครับ
โอ้หัวโลนอันนี้เฟรมบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง
เป็นไงครับผม
ตัวนี้พี่น้องต้องเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะเพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับอยากให้เห็นตัวจริงแม่ใหญ่ยาว
ครับ
อันนี้แม่ลูกกันแท้บ่นี่
แม่ลูกครับผม
อันนี้แม่สูงร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุพี่น้อง
ห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบกว่านะครับ
เป็นเอฟหนึ่งครับผม
เป็นงัว เอฟ หนึ่ง
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนครับผมออกฟอร์ด
ลูกประมาณอ่าเจ็ดแปดเดือนออกฟอร์ดอันนี้สูงร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะลูกออกฟอร์ดโค้งสร้างแข้งขาตัวนี้คือว่าเงา
ครับผม ครับ
อ่าโค้งสร้างใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องเป็นงัวโบดเห็ดเขาให้แล้ว
ครับผม
ในส่วนของลูกนะครับมาเบิ้งลูกก่อนพี่น้อง นี่ เอาดูลูก นี่ตัวดีเลยล่ะ เอาไปเป็นแม่บอกต่อได้ตัวนี้ ขวัญอยู่ตรงหมองนาง เอานี่แข้งขาใหญ่ๆนี่แหละครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะเป็นงัวโบด บัดนี้แม่นี่เป็น เอฟ หนึ่ง หัวโล้น
ครับผม ท้องปีศาจแดงครับผมสี่เดือน
อ่าดัง ท้องไอ้ปีศาจแดงสี่เดือน
ครับผม
สูงร้อยห้าสิบกว่าไปหลายเด้อครับตัวใหญ่ยาวพร้อม
แม่นครับ
ดังโดงหูสั่น
ครับ
แม่นี่ส่งปานเลือดร้อยคู่นี้สองได้สามเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
คู่นี้ก็หกหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องหลักหก
ครับผม หลักหกครับ
ได้แม่ท้องตัวบักใหญ่แล้วก็ลูกตัวใหญ่พร้อม
ต่อรองได้อีกครับผม
เอาแข้งขาใหญ่ๆตำหนิบ่มี
ครับ
มีมีใบบ่ก่อ F
มีครับมีครับ
อันนี้มีใบเด้อครับพี่น้องเอฟหนึ่งมีใบ
เอกสารครบครับ
พี่น้องจะเอาไปจดเป็น เอฟ สอง ตัวนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ฐานล้อจดได้กับลูกอีกได้ท้องก็ได้
ครับผม
นะครับนี่ทรงหนาว่าเป็นเลือดร้อย นะครับเอาเบิ้งมุมสูงครับผม เออตำหนิบ่มีหรอกครับเออปล่อยเลยครับบัดนี้เดี๋ยวเป็นชุดสีผ้ายางเบิ้งนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งอ่าทาเดินทายางนะครับเอาเดินไปลูก
ลูกเพิ่นกับ ออกดงๆคือกันครับลูกเพิ่น
นี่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  โอ้ใหญ่งามเลยครับพี่น้อง เอา
แยกได้คือกันนะครับอาจารย์
แยกได้คือกันนะครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
หกสิบเก้าเนาะครับราคาเปิดไว้เอาเบิ้งเอาหางใส่กันเอา
ครับผม
นี่เห็นบ่ บ่มีปานบ่มีด่างคือกันนะครับ นี่ผู้ใดมาของไงราคาเบาๆก็ตัวนี้แหละครับพี่น้อง
ครับ
นี่ เอา นี่แหละ หกหมื่นเก้านะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ ตีตัวนี้ถ้าสมมติว่าเมียกับลักหากลัว
ครับ
ลูกเท่าใดพี่น้องเอาหกสิบเก้า คู่นี่ถือว่าเปิดให้ย่างคุ้มเลยแหละครับผม นี่ตะกี้บ่ต้องก็แสนหาหรือว่าตรงๆพี่น้อง
โอ้ยได้เว้าน้ำเพิ่นบุบุครับแสนหา
คู่นี้ แสนหาบ่ได้ว่าน้ำเพิ่นดอกกันบ่เพิ่นบ่บอกน้ำซ้ำหมดละแต่ของงัวพี่น้องเอา
ครับ
ดูชัดๆนะครับเอาอดีตงัวเงินแสนละคู่นี้ก็ได้ เบอร์ต่อไปครับ
เอาเป็นท้องครับผมอันนี้
เอาเป็นงัวท้องหัวโล้น
ครับผมเอาตัวนี้เลยครับยืนข้างน้ำนี่
เอาตัวนี้แหละครับพี่น้อง
ครับผม
เอา อันนี้สองตัวนี้ใส่ใกล้เคียงกันบักไงเลยนะพี่น้อง
แม่นครับผม
ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องสี่เดือนครับ ซี วาย หนึ่งสามสาม
ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับผม
ตัวนี้ผมตีให้ร้อยใส่ร้อยห้าสิบห้าเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกแรกมั้งตัวนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรก ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าพันบาทครับผม
ตัวนี้ก็หกหมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่เนาะใส่ร้อยห้าสิบห้าเนาะครับพี่น้องเป็นงัวบดนะครับเนาะหูหูสั่นเออนี่เบื้องด้านหน้านะครับพี่น้อง
ครับผม โบทครับ
เอออันนี้แมงไหลจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเออเบื้องทายืนทายก นะครับนี่อ่างๆลึกดีที่พี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ ตัวจริงอย่างใหญ่อย่างสูง นะครับ นี่เด้อเอาเบื้องด้าน นี่บดนะครับพี่น้องครับ
โบทครับผม
เออเอาได้ไปจุงยางอวยขวามาให้เบื้องข้างขวานิดนึงนะครับพี่น้องครับ เออเอาเบื้องข้างขวา อึ๊บนี่ย่างอ้างนะครับเออโอเค เอานี่แหละหกหมื่นหาตัวจริงบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอานะครับ นี่ผู้ใดมักงัวใหญ่ๆก็มาเอาโอเค เออนี่ นี่ยืนสวยเลยถ้าเบิ่งอีกที่หนึ่งก่อนที่จะไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะ เอออ่ะเบิ่งความสมส่วนครับพี่น้องครับนี่หกหมื่นหาพี่น้องได้ตัวใหญ่นะครับเนาะ อ่ะ นี่ นี่แหละเครื่องบดอ่ะ ตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ
เอานี่เลยครับผม
ใส่ไก่เคียงกันเออเอาธรรมชาตินี่ยืนให้สวยแล้ว ตัวนี้ก็ใส่ไก่เคียงกันกับตัวเมื่อกี้
ใกล้เคียงกันครับผม
ตัวนี้เป็นแดงเข้มแดงโบดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องพอไหนครับ
ทองเคฟสามหนึ่งครับผม
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องเด้อแดงโบดด้านขวากับบ่มีปานบ่มีด่างนะครับ
ครับผม ประมาณเจ็ดถึงแปดแล้วครับ
ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะพี่น้อง
ครับผม
ท้องเจ็ดหรือแปดเดือนนี่แหละครับผม
ครับ
ลูกที่ไหนครับ
ลูกสองสิไปครับผม
ลูกที่สองสิไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาสู้สิอะไรให้เบิ้งถ่ายยางจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
นี่ นี่เด้อเป็นงัวเครื่องดำเด้อครับพี่น้อง เอออ่ะนี่ให้เบิ้งถ่ายยางเสร็จครับพี่น้อง นี่ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะเดี๋ยวราคาจังฟังพี่น้อง ไว้หาสีหาเสียงให้พี่น้องเบิ้งชัดๆก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นหกพันบาทครับผม
ห้าหมื่นหกหรือหกหมื่นห้า
ห้าหมื่นหกครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นหกเด้อพี่น้องครับเปิดเบาๆ
จัดไปเลยครับ ครับผม
เอฟ หนึ่งพร้อมใบเนาะ
แมนครับ
ว่ามันสิออกกับตัวนี้
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เนาะเพราะมันต้มไข่เลยพี่น้อง
แมนครับ
เอาเตรียมกินน่องเลยห้าหมื่นหกเด้อพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
หัวโลนตัวใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่กับสี่ร้อยประมาณร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบห้าได้ครับตัวนี้ก็ได้ นี่เอาเตรียมกินน่องเลยแหละนี่แหละ อ่ะ นี่เลือกเอานะครับพี่น้องเอาอันนี้คือว่ามันสิออกเลยพี่น้องครับ
ครับ
ท้องแก่บักคักแล้วล่ะ นี่ ลูกที่สองแต่ว่ากระไดสดดีอยู่เดี๋ยวจะไล่ให้เบิ้งทายยางนะครับพี่น้องเด้อเลี้ยวซ้ายไปลูก ซ้ายไปซ้ายไปเออนี่ เอา นี่แหละครับ ตัวจริงนี่ย่างใหญ่ เอาจังมีอ่าพ่อพันธุ์ให้เบิ้งอยู่หน้าคอกอีกสองตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปช่วยสิพาไปเบิ้งพ่อพันธุ์อยู่หน้าคอกครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ้งอ่าพ่อพันธุ์แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์อยู่หน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เอาตัวน้อยก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวน้อยนี่แดงเข้มเลยพี่น้องครับแล้วก็สวย smooth ว่าจักเดือนแล้วครับ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
สามหนึ่งเจ็ดเดือนสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเศร้าหาแล้วครับ บวกบวก
เอาร้อยเศร้าหาบวกไปหาร้อยสามสิบ
ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับผม
เอาสองหมื่นหาต่อเอาทรงฟรีทั่วอีสานผู้ใดหาหนังคอย่านๆนะครับอ่าบ้องลึงบ้องลึงสวยๆสีแดงใหม่ๆนอกตั้งๆตัวยาวๆตัวนี้เลยล่ะครับผมหูสั่น
แม่นครับ สีใหม่ครับ
อ่ะตัวนี้เป็นบามันเลยเด้อครับพี่น้องนี่เบิ่งมุมนี่เอาพี่น้อง สองหมื่นหาหาใส่ได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับขันมันใหญ่ก็นี่นี่ราคาบ่ได้แม่นซ้ำนี่เด้อพี่น้องขันเอาเอาตอนนี้แหละเอาไปเลี้ยงเอานะครับเนาะอนาคตไกลนี่เล็บสวยๆนี่แหละครับผม นี่เบิ่งเล็บเบิ่งถ่ายเดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางนะครับเงาหางใหญ่ๆพี่น้องตัวนี้ นี่นะครับเนาะ เงาหางใหญ่ๆเลยแหละครับผมนี่สีย่างเจ็บนะครับ เออสีด้านใส่บ่ปานบ่ดังนะครับเนาะ เออ นี่ นี่นะครับ เออ เอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านขวาของน้องเขานะครับพี่น้องนี่เบิ่ง นี่นะครับ เออเอาหันทางนี้ลูกมาเออนี่นี่นี่ ตัวนี้สองหมื่นห้าต่อเอานะครับเบิ่งแนวหลังนะครับ เออเอาหูนู่นนะพี่น้องครับจับได้ใบได้นะครับพี่น้องให้เบิ่งแผ่นหลัง นี่บางให้คนเก่าคนลูกนะครับ หูหูเอ้า ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับ เอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งโตใหญ่นะครับพี่น้องครับวันนี้ โตใหญ่นี่ผู้ใดมักแบบทับได้แล้วเด้อครับ
ครับผม
ตัวนี้โตใหญ่โตเต็มหนอกตั้งๆลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเคหกแปดครับผม
ลูก เค เอฟ หกแปดเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ลูก เค เอฟ หกแปด อายุเท่าไหร่ครับ
จะสามขวบแล้วครับ
จะสามขวบแข้งขาบักใหญ่นะครับพี่น้องหางยาวๆ เอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับตัวตันตัวเต็มดีครับครับอ่ะ
ครับ ร้อยห้าสิบห้าบวก
ตัวนี้ส้นสูงนี่ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับพี่น้องผมจะถ่ายมุมนี่ให้พี่น้องเห็นแผ่นหลังแล้วก็ถ่ายย่างเต็มหลังเปๆแตกๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ด้านหน้าตัวนี้สูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับ
แม่นครับผม
แล้วก็ผู้ใดมักกระดูกใหญ่ๆนะครับแข้งขาใหญ่ๆตัวนี้เลย ไข่สองนะครับพี่น้องบ่งเรื่องกับสวยๆขาว่าเป็นเสาปูนครับพี่น้องครับ ราคาจังฟังเนาะพี่น้องบลาเลียดง้อเกินนี่ถ่ายบักน้าตัดถ่ายย่างเต็มเลยแหละครับผม ถ่ายม้วนลิงคิงผู้ใดหาแบบทับได้แล้วนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวสิถามราคาคาโตให้นะครับพี่น้องเอาหันหน้าใส่นิดนึงครับโอเค เอา ตัวนี้นี่ ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันด้วยครับพี่น้องครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่ต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ
ครับผม ครับผม
ย่างคุ้มเลยแหละครับนี่ปีปีหลังปีปีหูหูเด้อครับพี่น้องครับ
หูครับเชียงเชียงครับ
นี่หูหูเฉียงเฉียงได้แหละ อ่ะเบิ่งถ่ายยางจักน้อยนะครับบัดนี้จูงวนมาเลย นี่นะครับพี่น้องนี่เบิ่งถ่ายยางหรือเบิ่งข้างขวาอีกนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวจริงๆนี่เบิ่งเอา เออนี่ด้านขวากับว่าปานบ่ดังนะครับเนาะนี่เอาจูงวนอีกเลยครับเอาเบิ่งถ่ายยางชัดๆเออนี่ นี่นะครับถ่ายเต็มๆใหญ่คักนะครับตัวจริงนี่พี่น้อง
ตัวใหญ่ครับผม
ห้าสิบเจ็ดเออเอาขาว่าเป็นเสาปูน
ครับ
นี่
ยกดีแต่ไหนครับผม
ยืนยกเธอเลยเลยพี่น้องครับ เอา เออนี่ อ่ะเบิ่งมุมไกลๆน้ำพี่น้องเอา พอพัดนี่มีไห่อยู่สองตัวพี่น้องมัก
ครับผม
ตัวใดนะครับเนาะ มาเลือกเอา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีไห่แค่นี้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
ก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ